ที่จะกินยานะคะ กินยานะคะ Daisy เป็นหวัดแล้วก็ท้องเสียด้วย กินยา อาปาก อาปากนะ หุบปากหุบปากหุบปาก กลืนกลืนกลืน กลืนกลืนยัง กลืนยัง กลืนยัง กลืน อ่ะ กลืนนี่กลืน กิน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  อืม กินยากกินเย็นจังเลย กลืน กลืน กลืนกลืนยัง อย่าหลอกนะกลืนยัง กลืนกลืนแล้ว อีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งนะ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  อืมเอามือลง แม่ กลืน กลืนนะกลืน กลืนนะคะ กลืนนะ อืม กินยากกินเย็น อืม เดี๋ยวสิ อ่าอย่าเอาหน้าหลบสิ อืม อาปาก กลืนนะกลืน กลืนลูกกลืน คนสวย กลืนสิคะ กลืนนะกลืนกลืน อมหรือเปล่า กลืนยัง โอ้ยเก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดเลย สวัสดีค่ะ